ตะปักกิ่งมาตะฮ่องกงหรือมาตะเยาวราช
เออเดี๋ยวคอยถามให้ <laughs> อะไรแม่ ไอ้แม่ อะไร มาจากบ้านไหน
อะไรมา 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 กาบกาบ
อีหยังกาบกาบ
ไม่หยังกาบกาบ
หยัง
เบ้าไม่เอาดี
บ้านหยัง
อามาอะไรมาอะไรมาบ้านเป็ด
นิ้วบ้านเป็ด
ๆมามันเหี่ยวมาแต่เยาวราชเหี่ยวบ้านเป็ด
จะได้ว่ากาบกาบพะนะ
ท่านเปาแสดงเป็นเปาบุญจิน
มา
หนักจากโล
อามา
หนักจากโล
โอ้ยมึงสิถามให้ อะไรแม่ ไอ้แม่
ยังบ่นอน
แม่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 
หน่อยๆไหม
เอ๊นี่ตาสั่งนี่ตาสั่งเอ๊ เอ๊เอ๊เอ๊ ไอ้แม่ มึงหนักจักโล
อามา อะไรมาอา อามา อามา อะไรมาอาอะไรมาอา
พี่น้องท่านเปาเล่าว่าเราหนัก150 โลพะนาวา
เอาเจ้าคือรู้
บ่ฮู้จังได๋มันเดกเดออกมาแบบว่าแอแอแอ
อามา
โอ้ย
เว้ากันรู้เรื่อง ท่านเปา อันเจ้าผู้ใหญ่ปานนี่มาตะบันเป็ดเจ้ายางมาติ เจ้าขี่รถปิกอัพหรือว่ายางมาขี่รถมาติ
มา
เฮ็ดจังไดเจ้าจึงหลมประตูรถ เจ้าขึ้นรถมาได้จังไดมันหลมประตูรถอยู่ตี
อามา
โอ้ย ถามเลยถามเลยเจ้าถามเลย
สอบเป็นภาษาใบคือจังข่อยใบ
เอามุเจ้ามานำกันมุเจ้าก็ถามกันในตี
บ่ข่อยบ่อยากฮู้แล้ว เจ้าใบรถถาม
บอกก็อีปอบเนี่ยก็ว่าบ่ค่อยรู้เรื่องกันนะ
แอบแบ แอบแบแบจากบ้านเป็ดมาเนี่ย มาสารกลางเนี่ยแอบแบแบแบ แบ
อามา
เกิดมาหัวเคยเห็นเนี่ยหัวหน้ามาแล้วเป็นเกิดวันนี้
อามา อะไรมาอา อามาอะไรมาอาบ้านเป็ดอามาสารกลาง
เอามันก็ใบคือใบบ่เหมือน
อามา อามา อามาอามาอืมอามา อามา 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 อามาอา
เป็นหยังล่ะ มันมาจังไหน
เจ้ากับแปลทำไมมันว่าอีหยังเป็นคนถามอ่ะ
อันนี้ข่อยงงอีหลี
งง